โอ้ทีนี้โดนเต็ม เดี๋ยวก่อน อึ๊บ ก็ตายเลย อะไรวะเนี่ยยาเย่ ทะลุนะครับ โอ้เป็นแผลด้วย โดน ลูกดอกกระเด้งมาใส่กำแพงนู่น กลางลำเลย ลูกดอกกระเด้งใส่กำแพงเลยนะครับ โดน แดง นอนอยู่เฉยไม่ยอมไปไหน ตัวอื่นวิ่งหมดเหลืออยู่ตัวเดียว โอ้ใหญ่ เป้งเลย เขียวปัดตัวยังใหญ่ โดน เป็นการยิงที่ยุ่งยากมากเลย อุ๊ย โอ้โห กระบาล โดน โดน ตัวเลอะเลย เอียงข้างให้ ตัวเป้งเลยนะ ยังใหญ่ เต็มปลาช่อน มันนอนอยู่ข้างๆ เอาสิพี่น้อง ตัวสวยเลย พันเล็กไป4 ขีดได้ โดน อยู่ป่าช่องแคบ เอาอะไรมาด้วยมันนะโอ้โห ใบเบลเลอร์เลย เดี๋ยว ปลาอยู่ใต้กระพานหมดเลย อ้าวโอ้ก็ลืมไปว่ายิงลอดสะพานมานี่หว่า ไม่ต้องขึ้นแบบลอดสะพานใช่ไหม โอ้โหแล้วถุงดิ อะไรอ่ะเนี่ย โอ้โหไม่คิดจะขาดไปบ้างอ่ะ อือหือ หนักตึก เดี๋ยว ต้องพันมือตัวเองก่อน สายยิงลอดช่องเลยเนี่ย อุ้ยอุ้ย เออ ปลาอยู่นี่นะ ที่ใช้อยู่คือลูกดอกสองเงี้ยงนะครับ ก็เลยวุ่นวายนิดนึง จบ กว่าจะปลามาได้ ปลาอยู่ใต้สะพานหมดเลยนะ ตัวใหญ่ โดน เอ้าหลุด